มาค่ะ เอาแบบนี้แหละนะคะ หน้าสดๆเลยอู้แต่ว่าไม่ได้ใส่แว่น มาอีกค่ะลูก เมื่อกี้มันหลุดไปนะคะ มาได้ยังเดี๋ยวครูดูก่อนนะ อ่ะโอเค เจอแล้วเจอตัวเองแล้วนะคะ เมื่อสักครู่มันหลุดไป ปิดเสียงก่อน มาค่ะ สวัสดีค่ะ มานะคะ โค้ชจอมขวัญออกมานะคะ แต่ละทีแต่ละครั้งนะคะ ไม่มีธรรมดาแน่นอน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกนะคะสำหรับคนที่ได้ออเดอร์แบบน้อยๆหรือแบบครูขานะคะ หนูอยากจะเรียนแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนกับครูนะคะ วันนี้เป็นคลิปที่ออกมาให้กำลังใจหลายๆคนนะลูก หนูดูคลิปนี้นะคะ เราเชื่อว่าคลิปนี้เป็นกำลังใจให้หนูได้แน่นอน ลูกศิษย์ครูเองนะคะ เริ่มต้นจากน้อยๆบอกเลยว่าเราเริ่มต้นจากน้อยๆถ้าเราไม่ท้อไม่ถอยไปก่อน เราจะมีวันนี้หนูดูนะลูกบางคน ห้าสิบ ออเดอร์ก็ถือว่าเยอะมากแล้ว บางคนร้อยออเดอร์ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะ บางคนบอกว่าเรียนปุ๊บอยากได้พันออเดอร์เลยนะคะ ซึ่งครูไม่สามารถการันตีให้ได้ แต่เชื่อว่าถ้าเราเรียนรู้พัฒนาไม่หยุดลงมือทำเราได้แน่นอน มาดู มาดูอันนี้นะคะ ขออนุญาตนะลูก ซึ่งใครที่เป็นนักเรียนตัวต่อตัวของครูเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรีโมทหรือเดินทางมาเรียนนะคะ เราก็เป็นที่ปรึกษาในไลน์ส่วนตัวนะคะ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาในไลน์ส่วนตัวฟรีตลอดชีพเนี่ยจะหมดแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ หลังจากนี้ครูก็จะเป็นที่ปรึกษาให้เพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะคะอ่ะโอเคนะ เดี๋ยวครูเปิดให้ดู ดูไปพร้อมๆกัน เอาหายไปไหนแล้วล่ะ หาไม่เจอ เดี๋ยวนะ เมื่อสักครู่ยังเจออยู่เลย สักครู่นะคะ หาย หาย โอ้ เจอแล้ว นี่ เดี๋ยวครูขออนุญาตกลับกล้องให้ดูเลย ให้ดูตั้งแต่วันแรกๆนะคะ ที่น้องมาเรียน น้องมาเรียนวันที่สามเดือนสามทุกคน ขออนุญาตนะคะ ครูจะกลับกล้องให้ดูแล้วนะคะ ปึ๊บ อ่ะโอเค วันที่สามเดือนสามปกติแล้วใครที่มาเรียนกับครูครูจะจดไว้เขียนไว้แบบนี้นะคะบางทีก็มีชื่อบางทีก็ไม่ได้มีชื่อนะลูกนะบางทีช่วงที่ใครจองมาเยอะนะพิมพ์ชื่อไม่ทันนะคะอ่ะทีนี้ปุ๊บนะคะก็จะมีการคุยกันปุ๊บนะคะออเดอร์จากโค้ชมาแล้วเดี๋ยวดูก่อนออเดอร์มาตั้งแต่วันไหนเดี๋ยวดูก่อนนะ ปึ๊บอ๋ออ๋อนี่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  ปึ๊บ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 มีการคุยกัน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  คุยกันคุยกันวันแรกๆที่มาเรียนวันที่สามเดือนสาม โอเค อ่ะหลังจากนะคะ test เสร็จปุ๊บทุกคนดู ปิดการขายได้หนึ่งออเดอร์แล้วครับโค้ชดีใจ เห็นไหมลูกเราดีใจตั้งแต่หนึ่งออเดอร์แล้วหนูดูให้จบนะลูกนะ อ่ะหนึ่งออเดอร์ปึ๊บผ่านไปถ้าบางคนได้หนึ่งออเดอร์อุ้ยอะไรวะแค่หนึ่งออเดอร์ไม่ยินดีไม่ขอบคุณไม่รู้สึกขอบคุณไม่เราก็จะไม่ได้รับสิ่งนั้นนะลูกอ่าโอเคดีใจดีใจดีใจนะคะปั่น flow กันขึ้นมานะคะโค้ชครับนู่นนี่นั่นคุยกันคุยกันนะคะอ่าครับลงครับโค้ชนะคะยิงเจ็ดวันลูกนะคะบอกยืนยันเลยว่าเจ็ดวันจากประสบการณ์ครูครูบอกให้เจ็ดวันก็ต้องเจ็ดวันบัญชีโดนปิดครับนะคะเอาสายเข้า โอ้แป๊บหนึ่งนะลูกนะเดี๋ยวครูโทรกลับอ่าเพจผมขึ้นแบบนี้ครับนะคะน่าจะเป็นการชำระเงินไม่ผ่านเนาะอาจจะไม่มีเงินในบัตรครูก็ช่วยแก้ปัญหาตื้อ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 มาคุยกันมาเรื่อยๆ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 ลูกเดี๋ยววันนี้ครูมีธุระนะคะธุระมาแล้วนะโทรโทรมาไม่รับสายเลยอ่ะทัก ทักห้าคนนะคะได้ออเดอร์ค่ะโค้ชอ่ะหนูปิดเลยตื้อตื้อตื้อทักโฆษณามา ห้าคน เพิ่มมาหนึ่งทักไม่ได้ออเดอร์จากโค้ชอ๋อโอเคก็คือทักห้าคนแต่ปิดการขายไม่ได้แล้วก็จะมาคุยกันเรื่องปิดการขายตื้อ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 โอ้โหออเดอร์ครับโค้ชอ่ะมาแล้วจ้าเริ่มมาจากหนึ่งเป็นห้าเออสักครู่นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก น้องปุ๋ยครูแม่ไลฟ์สดแป๊บนึงนะลูกนะเดี๋ยวหนึ่งนาทีโทรกลับนะ บ้านใหม่ลูกมาเลย จ้าจ้า อ้าวสายขั้นตัดเวลาโอเคลูกนะคะอ่ะทีนี้มาตรงนี้ปุ๊บนะคะอ่ะป้าบมาอีกอือหือนะคะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเมื่อวานจ้านะคะอันนี้วิดีโอดูได้ไหมดูไม่ได้ละนานนานละอ่ะนะคะ วันที่สามเดือนสามนะคะขึ้นมาเรื่อยๆปึ๊บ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 นะคะก็คุยกันคุยกันมาอีกแล้วครับออเดอร์ปึ๊บส่งส่งการบ้านครูตลอดทุกวันทุกวันเลยอะมองเห็นไหมลูกมองเห็นไหม อ่ะปึ๊บมาอีกปึ๊บมาอีกปึ๊บมาอีกโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาอีกครับยี่สิบถึงสามสิบออเดอร์แล้วนะจากหนึ่งออเดอร์ตอนนี้มียี่สิบถึงสามสิบแล้วปึ๊บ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 คุยมาอันนี้ตอบแชทไม่ทันต้องปิด ad นะคะอืมนะคะมาอีกมาอีกมาอีกครูก็เริ่มเมื่อยแขนแล้วลูก เช้านี้ครับ ทุกคนค่าโฆษณาสิบหกค่าโฆษณาสิบห้าถือว่าได้อยู่อ่ะมาสี่สิบออเดอร์โอ้โหจากเมื่อวานยี่สิบออเดอร์ปกติเพิ่งเอ่อเพิ่มได้ยี่สิบออเดอร์เห็นไหมนะนะนะครูไม่เคยปิดบังนะลูกอันนี้เป็นลายส่วนตัวครูห้าสิบออเดอร์แล้วครับปึ๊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 บวันนี้แปดสิบออเดอร์แล้วครับครูนะคะมีลิงก์ให้ด้วยแล้วเชื่อไหมว่าต่อไปแล้วเพจจะติดลมบนนะคะออเดอร์จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่าใต้โพสต์มียอดไลค์ยอดแชร์แสดงความคิดเห็นมันสร้างเครดิตความน่าเชื่อถือนะคะให้กับลูกค้าจะตัดสินใจซื้อได้เร็วมากขึ้นแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะในหน้า feed หน้า news feed หน้าเพจของเรานะคะฉะนั้นบอกเลยว่าเอ่ออย่างที่ครูบอกเลยทำไมต้องลงออเดอร์ในเพจเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าทักแชทได้เร็วนะคะอันนี้ครูอวยพรให้นะคะแล้วก็สอนวิธีการ นะคะถ่ายรูปแบบไหนให้ดูเยอะๆอลังการงานสร้างนะคะอันนี้ไม่ได้ make ขึ้นมาลูกของจริงทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะลูกนะสุดยอดมากๆเลยอันนี้ก็เป็น อวยพรให้นะคะอ่ะกลับกล้องกลับกล้อง โอ้เมื่อยแขนเลยฉะนั้นครูบอกเลยว่านะคะ ครูบอกเลยว่าถ้าเราพร้อมลุยแล้วก็จริงจังนะคะมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นไม่ว่าสินค้าเราจะยิงโฆษณายากแค่ไหนไม่ว่าสินค้าของเรานะคะจะมีคู่แข่งขันเยอะมากแค่ไหนหนูไม่ต้องกลัวลูกนะคะหนูมีครูอยู่ข้างๆอยู่แล้วนะคะแต่บางทีครูอาจจะตอบแชทช้าหน่อยเนื่องจากติดสอนอะไรก็ว่ากันไปแต่หลังจากที่สอนเสร็จแล้วโอ้โหแม่เจ้าเอ้ยประมาณสามร้อยข้อความไล่ตอบทีละคนทีละคิวนะคะบางทีกว่าจะตอบเสร็จก็คือแบบสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะฉะนั้นบอกเลยว่าอุทิศตนเพื่อลูกศิษย์นะคะทั้งหมดเลยนะกรณีนี้นะคะบอกเลยว่าถามว่ายากไหมนะคะสู้รบปรบมือกันถ้าเราไม่ไม่ท้อไม่ถอยเริ่มแรกเหมือนเราดันรถนะคะ เหมือนเราเข็นรถลูก ครั้งแรกเราจะออกแรงเยอะเสมอ นะคะแต่นะคะเมื่อเราเข็นไปสักพักแล้วพอล้อมันหมุนแล้วใช่ไหมลูกมันจะติดโฟล์มันจะสบายมากนะคะต่อไปออเดอร์จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะอย่าหยุดลงมือทำนะลูกนะครูออกมาแค่แป๊บเดียวนะคะวันนี้เอามาให้เราดูเพื่อเป็นพลังนะคะพลังงานในการไปต่อเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนเดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอนะคะจริงๆโพสต์ไว้บนเพจแล้วแหละวิดีโอคลิปเต็มนะคะที่ถ่ายทอดสดคือแบบสองชั่วโมงเลยไม่สามารถที่จะเอามาลงได้โดยทีเดียวครูก็เลยตัดเป็นคลิปสั้นลงมาที่ครูไปเยี่ยมลูกศิษย์ที่เชียงใหม่นะอำเภอแม่วางกับแม่แตงนะคะบอกเลยว่าตื้นตันสุดประทับใจซึ่งเราไม่ได้ สอนให้ ใครคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแต่คนที่ตื้นตันนะคะวิ่งมากอดครูเลยเป็นญาติพี่น้องเขาที่เขาแบบไม่ได้ตกงานในช่วงโควิดเขาแบบแพ็คของส่งของคือคือเขาไป ช่วยกันนะลูกนะคะอ่ามีอาชีพนะคะอยู่ด้วยกันนะคะโอเคลูกนะคะวิดีโอนี้นะเป็นประโยชน์อาจจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนลูกนะคะไปต่อสู้แล้วก็ลุยนะคะพร้อมลุยทักมาที่ inbox ได้เลยนะคะโอเคค่ะแล้วพบกันที่ความสำเร็จนะคะลูกนะอาจจะไม่ได้ทักใครเนาะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีบางคนเพิ่งเข้ามานะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวกดเสร็จสิ้นให้ครูหน่อย